สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับโต้งหนึ่งหกแปด ครับ วันนี้นะครับผมมาไขข้อสงสัยครับว่ารถมือสองทำไมถึงราคาแพง แล้วก็ราคาแข็งตัว แล้วก็ราคาคงที่นะครับ ไม่ค่อยจะลดราคาเลยทั้งทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดี คลิปนี้มีคำตอบครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn.
ซื้อรถมือสองเนี่ยมันเป็นการประหยัดต้นทุนในการดำรงชีวิต เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่อยากได้รถมือใหม่เลย ไม่อยากได้ได้รถป้ายแดงเลยก็เลือกซื้ออยากจะเลือกซื้อรถที่มันประหยัดขึ้น โดยการเลือกซื้อรถมือสองราคาที่จับต้องได้นะครับรถมือสองทำไมราคายังไม่ลดลงเลยทั้งๆที่เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับรถใหม่ก็จะแพงขึ้นเหลือเกิน เนื่องจากภาษีด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ออปชันที่เขาแต่งเติมเข้ามาจากโชว์รูมนะครับรถใหม่ก็จะ แพงขึ้นนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับสำหรับรถมือสองนะครับลูกค้าหลายๆคนนะครับก็ยังไขข้อสงสัยไม่ได้นะครับที่รถเก่าควรที่จะราคาลดต่ำลงให้เราจับต้องได้ในรุ่นที่เราอยากได้ วันนี้ผมก็มาไขข้อสงสัยครับ ยกตัวอย่างนะครับว่าเรามีรถใช้อยู่แล้วแต่ช่วงนี้ทรัพย์กำลังไม่มีเลยทำให้เราเนี่ยชะลอการเปลี่ยนไปก่อนชะลอการซื้อใหม่ไปก่อนทำให้ตลาดรถมือสองมันไม่มีการหมุนเวียนและสับเปลี่ยนนะครับทำให้ตลาด รถมือสองชะลอตัวนะครับแล้วก็รถมือสองเนี่ยหายากขึ้นแล้วก็น้อยลงนะครับทำให้พ่อค้าหลายๆคนครับสู้ราคาที่จะหารถสวยๆนะมาขายนะครับค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับพอสู้ราคาเสร็จปุ๊บคนนี้ก็อยากได้เต็นท์นี้ก็อยากได้พ่อค้าคนนี้ก็อยากได้ทำให้รถราคาพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมากรถสวยๆนะครับอย่างผมเอามาขายนะครับอย่างต้นทุนที่ผมซื้อเข้ามาแพงอยู่แล้วมันก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับบวกกับคำว่าที่ผมต้องมาเก็บงานและ service และขายให้ลูกค้าสรุปนะครับ เหตุผลที่ทำไมถึงรถมือสองราคาสูงขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีการหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับคนที่มีรถใช้อยู่แล้วก็ไม่อยากจะขายคนที่อยากจะซื้อก็อยากจะซื้อจังเลยนะครับหาซื้อรถมันไม่มีนะครับรถมันไม่มีให้ซื้อแล้วทำให้รถตลาดเนี่ยมันขาด นะครับอันนี้คือ ประเด็นหลักเลยนะครับเหตุผลนะครับที่ทำให้รถมือสองราคาแข็งและราคาทรงตัวนะครับบางคนพ่อค้าก็อยากจะได้รถมาขายจังเลยแต่ไม่มีรถมาให้ขายอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้คงจะมีคำตอบให้หลายๆคนนะครับว่า รถ ที่ขายอยู่ในท้องตลาดตลาดรถมือสองทำไมราคาถึงแข็งตัวและทรงตัวนะครับอ่ะนี่คืออาจจะเป็นคำตอบของใครหลายๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนนะครับที่อยากจะทราบเรื่องราคาตลาดราคาท้องตลาดก็ ทำไมถึงแข็งตัวทำไมถึงไม่ลดลงเลย นี่อาจจะเป็นคำตอบของท่านได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตรง หนึ่งหกแปด นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ ตอนนี้คือรถใหม่ๆก็ยังไม่มี ผมพยายามหารถอยู่ออเดอร์ก็เยอะเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ว่ายังไม่มีรถเข้ามาให้ผมได้จับต้องนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ